โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคน ผมกลับมาแล้วครับผมหลังจากหายไปนาน ตอนนี้เวลเจ็ดหกแล้วครับผม แล้วก็ย้ายกิลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอก กิลนั้นโดนกระทืบอย่างหนักเลย ต้องย้ายกิลมาหาทำของ ของแดงผมยังไม่ ยังไม่ครบเลย เนี่ย ขาด ขาดแป้งนะครับผม โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงวันนี้เรามา ไอ้นี่ก่อน สุ่ม ของแดงอีกแล้วครับผม วันนี้สุ่มได้ สาม สามครั้งครับ อย่างละสามครั้ง เดี๋ยวเราสุ่มก่อนแล้วค่อยไปรวมทีหลังเหมือนเดิม โอเค จัดไปเลยดีกว่า พูดมากเสียเวลา เอา เดี๋ยวเราเอาวัตถุดิบมังกรก่อนแล้วกัน ไป ทับทับทับ อ้าว มาว่ะ มาว่ะ เขาบอกเปิดให้หมดแล้วมันจะเป็นสีแดงเลย เราไม่ต้องไป อื้อหือ พูด ไม่เป็นไร ไอตัวนี้ได้ไม่ได้ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่า <laughs> ยังหาของมาทำอันแรกไม่ได้เลย โอเค เขียวนะครับผม สายเขียว มา ครั้งสุดท้ายอือหือ อ้าว มาว่ะ สีทองมา สีแดงอีกสักอันเถอะ ป๊าบ ไม่ได้หวังอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ไม่หวัง นี่ สิ่งที่เราต้องการ เดี๋ยวเราจะออกคัมภีร์ skill ก่อน สาม สอง สาม สาม คัมภีร์ skill ก่อน สามครั้ง เดี๋ยวค่อยไปสุ่มไซส์ หมู่นี้รู้สึกว่าสัตว์แดงจะออกบ่อยมากเลยนะอืม ไม่เป็นไร เขียวไปเลย เขียวไปเลย เออ ได้งี้ เขียวไปเลย อืม มา มา มาอันนึง ธนูสวรรค์เหรอ ธนูสวรรค์ มียังวะธนูสวรรค์รู้สึกจะเพิ่งอัพไปเปล่าวะ อะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดู ธนูสวรรค์ อ๋อ น่าจะขาดนะ อืม น่าจะขาดแหละ อย่างนี้ โอเค เราไปสุ่มสัตว์วิญญาณดีกว่า ทำลีลาเดี๋ยวคนดู เขากดข้ามไป เอ้ย เขากดปิดคลิปไป เราต้องสุ่มไวๆ มาครับผม ลุ้นสัตว์แดงตัวที่สามกัน จะได้ไม่ได้ เอิร์ด แม่งเขียว สายเขียว อืม สองครั้งครับผม ป๊าบ อือหือ เดี๋ยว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  เอ่อ เปลี่ยน สามสาม รู้สึกว่า เดี๋ยวนะ ดวง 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 เพิ่มโอกาส drop drop โชคดี เดี๋ยวเออ drop โชคดี สามสิบสอง เปอร์ กับสัตว์วิญญาณที่สี่ละ drop โชคดี สามสิบเจ็ด อ่ะ อันนี้ละกัน ต้องมี ครั้งสุดท้าย เอ้ยเดี๋ยวนะ มันกดได้ครั้งหนึ่ง กดครั้งหนึ่งไปก่อน บึ้ม อืม มา ครั้งสุดท้ายจริง เราค่อยไปรวม ดวงกาชาผมนี่ไม่มีจริงๆเลยนะ อือหือ นั่นไง ไม่ไรไม่ได้ซีเรียส อ้าว มีอีกครั้งหนึ่ง ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะกดสัตว์วิญญาณก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปรวมกัน อ้าว อะไรเนี่ย อุปกรณ์หายากของเอาไว้ก่อน มาลุ้นตรงรวมนี่แหละ กาชาไม่ค่อยได้หรอกผมอะ อืม อ่ะโอเค อ่ะเราไปรวม หนังพวกหนังมังกรเหรอพวก อุปกรณ์ ทำของก่อนดีกว่า อะไร ที่ว่างในกระเป๋าไม่พอ <laughs> มาโอเคครับผมเรามารวมพวกหนังมังกรก่อน วัตถุดิบมังกรก่อนพูดผิด <laughs> ไปให้ไวครับผม คลิป คลิป หลายนาทีเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่ดู <laughs> เราต้องสปีดให้ไว คนเขารอไม่ได้รอดูเราได้ของคนเขารอดูเราไม่ได้ของ เงียบกิ๊บมา โอเคเดี๋ยวอันนี้เราเริ่มจาก สมบัติวิญญาณทุยไม่ใช่อ่าเริ่มจากคัมภีร์วิชาก่อน ไปจัดไป มัน drop โชคดีจริงปะเนี่ย <laughs> อันนี้โชคดีสามสิบเจ็ดจริงปะเนี่ยเดี๋ยวนะ อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโชคดีสามสิบเจ็ดเอาสามสิบสองก็พอได้อะไรมา เราค่อยไปดู ศิลาวิญญาณเอาไว้ที่หลัง มันก็มีอยู่สองอย่างนี่หว่าเออโอเค มา ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ กดแม่งทีเดียวเลยว่ะกดทีเดียวไปก่อนแล้วค่อยไล่เอาทีละตัว ผมว่าต้องไล่เอาแล้วล่ะ ลิงกับฮิปโปได้นกเออดี งู งูกับกระต่ายเป็นไร เป็นไร เป็นโครงกระดูก อ่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ไอ้นี่มันเป็นตัวอะไรวะกับกระต่าย ก็ได้กระต่ายเออดี กระต่ายสองบวกแมวบวกนกเป็น ตัวอะไรวะ อัศวินเต่าทอง สวย <laughs> มาเอาหมูสี่ตัวดิ หมูสี่ตัวผสมกันได้อะไรได้ฮิปโปเออดี อะไรเนี่ย อ่า มันเป็นหมาปะวะหมาหมาสองฮิปโปแล้วบวกเต่าทองเป็น เฮ้ยมาวะ เป็นม้าน้ำนะครับผม อะไรกันครับเนี่ยมาหมาสี่ตัว เป็นนก มังกรสี่ตัว เป็นแมวมารอบสุดท้าย รอบสุดท้ายเป็นสีเขียวนะ อ่ะอันนี้มา อันนี้ ยังไม่มีอะไรวะอันนี้อ่ะ เอาผสมแม่งทีเดียวเลยนะ อือหือจ้ะ สรุปก็แม่งก็เกลือก็เค็มแม่งทั้งปีทั้งชาติเลย โอ้ตาย ตายตายตาย ไหนผม ขอมีสีแดงปิดคลิปสักหน่อยเถอะ ไหนสร้างของแดงได้ไหมเนี่ย โอ้แป้งพอไหมเนี่ย พันร้อยพออยู่มั้ง สร้างของแดงปิดคลิปเลย สักหน่อยดีกว่า อีปิก แปดสิบแปด แปดสิบสี่ อ้าวเกินเวน เวนสร้างเหล็กเกินโอ้ อ่าอันนี้แป้งไม่พออีกเออดี โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเวลาเก็บแป้งก่อน ได้ skill อะไรมาเนี่ย ลูกศรมายาขั้นเจ็ดไป อืมวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับไม่มีของแดงอะไรมาโชว์ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้พัฒนาตัวละครเลยเพราะว่า หนึ่งแหละ อาทิตย์แรกที่ไม่ได้ ไอ้นี่โดนโยนวอโดนโยนวอติดกันสองอาทิตย์แล้วก็ ต้องย้ายกิว อะไรนั่นนี่นู่นนั่นเลยไม่ไม่มีเวลาได้ทำอะไรเลย เดี๋ยว วันนี้ขอ น่าจะมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาโชว์แล้ว นอกจากแหกโชว์ไม่มีอะไรแล้ว ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันตอนคลิปหน้า ขอบคุณครับ